ข้อ สิบแปด ก็จะเป็นเมทริกซ์อีกแล้วนะครับ ก็จะเป็นสิ่งที่เขากำหนดมาคือ A คูณกับ xi เท่ากับ bi xi ก็ให้มา i เท่าหนึ่ง สอง สาม x หนึ่ง b หนึ่ง คู่กัน x สอง b สอง คู่กัน x สาม b สาม <coughs> ถามว่า det A เท่ากับเท่าไหร่ เราต้องมาตีความตรงนี้ก่อน ว่า A คูณ xi มันเป็นยังไงบ้าง โจทย์กำหนดให้ A เป็นเมทริกซ์ที่มีมิติสามคูณสาม ก็เลยให้ A เป็นแบบนี้แล้วกัน เอ หนึ่ง บี หนึ่ง ซี หนึ่ง เอ สอง บี สอง ซี สอง เอ สาม บี สาม ซี สาม ตามลำดับ เอ เอ็กซ์ ไอ เท่ากับ บี ไอ ก็เริ่มต้นที่ เอ เอ็กซ์ หนึ่ง เท่ากับ บี หนึ่ง นั่นเอง ตั้งให้อยู่ในรูปผลคูณของเมทริกซ์แบบนี้นะครับ จากเมทริกซ์เขียนได้เป็นสามสมการ หนึ่ง สอง สาม ดังนี้ไม่งงนะครับ แถวคูณหลัก ก็เท่ากับตัวนี้ เอ หนึ่ง คูณหนึ่ง บี หนึ่ง คูณศูนย์ หายไป ซี หนึ่ง คูณห้า เท่ากับหนึ่ง โอเคนะครับ เอ สอง คูณหนึ่ง บี สอง คูณศูนย์ ซี สอง คูณห้า เท่ากับศูนย์ นี่ไง ก็เลยได้เป็น เอ สอง บวกห้า ซี สอง เท่ากับศูนย์ ในทำนองเดียวกัน เอ สาม บวกห้า ซี สาม เท่ากับศูนย์ เป็นสมการที่ หนึ่ง สอง สาม เอ เอ็กซ์ สอง เข้ากับ บี สอง ในทำนองเดียวกัน ก็ได้สามสมการ สี่ ห้า หก ตามลำดับครับ เอ เอ็กซ์ สาม บี เอ็กซ์ สาม ในทำนองเดียวกัน ได้สามสมการ เจ็ด แปด เก้า นั่นเอง รวมทั้งเก้าสมการนะครับ หนึ่งถึงเก้า สร้างเป็นเมทริกซ์ มันจะได้เป็นแบบนี้พอดีเลย นี่คือเมทริกซ์ A นี่คือเมทริกซ์ของ บี ไอ นั่นเอง อันนี้ เอ็กซ์ ไอ นะครับ หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง สาม หนึ่ง นี่ไง หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง สาม หนึ่ง เท่ากับ บี ไอ ใช่ไหมครับ หนึ่ง ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ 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 หนึ่ง ตามนี้เลย เก้า สมการ ตั้งได้เป็นเมทริกซ์สามคูณสาม คูณกับเมทริกซ์สามคูณสาม ได้ผลลัพธ์เป็นสามคูณสาม เก้า สมการ เก้า ตุ เก้า สมการนั่นเอง เก้า ตัวแปร ก็สังเกตดู เอ หนึ่ง คูณกับ หนึ่ง บี หนึ่ง คูณกับ ศูนย์ ซี หนึ่ง คูณกับ ห้า เท่ากับ หนึ่ง นี่ไง ตรงนี้ก็จะไปตรงกับสมการที่ หนึ่ง อ่ะ ดูแถว หนึ่ง หลัก สอง บ้าง เอ หนึ่ง คูณ หนึ่ง บี หนึ่ง คูณ สอง ซี หนึ่ง คูณ ห้า เท่ากับ ศูนย์ ตรงนี้ก็จะไปตรงกับสมการที่ สี่ เอ หนึ่ง คูณ หนึ่ง บี หนึ่ง คูณ สาม ซี หนึ่ง คูณ หนึ่ง ก็จะเท่ากับ ศูนย์ ตรงนี้ก็จะไปตรงกับสมการที่ เจ็ด นั่นเอง ไล่ตามลำดับไปนะครับ ซึ่งไอ้เก้าสมการข้างบนนี้ไม่จำเป็นต้องเขียน แต่ที่ผมเขียนให้ดูก็คือ อยากให้เข้าใจมากขึ้น เพราะว่าไม่รู้จะอธิบายยังไงให้เห็นภาพชัดเจน จึงตั้งให้ดู เพื่อได้เห็นให้อยู่ในรูปว่าเป็นเมทริกซ์ A สามคูณสาม คูณกับเมทริกซ์ หนึ่ง แล้วได้ผลลัพธ์เป็น I นั่นเอง นะครับ พอได้เป็นดังนี้แล้วจะไม่ยาก เพราะสิ่งที่โจทย์ถามก็คือถาม det ของเมทริกซ์ A คือ det เมทริกซ์นี้ เราก็จะสามารถใช้สมบัติ det ง่ายๆ ก็คือ det ผลคูณนั่นเอง det I ก็เป็นหนึ่งอยู่แล้ว นะครับ เราก็จะได้ว่า a คูณ x เท่ากับ i นั่นเอง หนึ่ง ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ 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 หนึ่ง นี่คือเมทริกซ์เอกลักษณ์สามคูณสาม จากนั้นนำ x inverse เพราะ x ก็เป็นเมทริกซ์สามคูณสามเช่นเดียวกัน คูณเข้าทางขวาทางสองข้าง ก็เลยได้ว่าเมทริกซ์ A ก็เป็น x inverse นั่นเอง หรือจะพูดง่ายๆว่า a คูณกับตัวนี้ a คูณ x แล้วได้ i เพราะฉะนั้น a ก็คือ x inverse นั่นเอง ก็เลยได้ว่า det a ก็คือ det x inverse det x inverse ตามสมบัติ det ก็มีค่าเท่ากับ หนึ่ง ส่วน det ของ ตัวมันเองนั่นเอง det x ก็หาได้เท่ากับ แปด เท่ากับลบแปด เพราะฉะนั้น det a ก็คือ หนึ่ง ส่วน ลบหนึ่ง ส่วนแปด นั่นเอง ตอบข้อสอง